กลับถึงบ้านแล้วค่ะ <laughs> หน้าตาโทรมมากเลยค่ะ แดดเผาไปวันนี้ก็สตาร์ทด้วย เดี๋ยวกาแฟก่อน ขอเติมสักช็อตก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มาค่ะ เราไปชมข้างนอก เพราะว่าดิฉันเห็นดอกไม้ดิฉันแบบโอ้โห เยอะแยะมากเลย โอ้โห สตรอเบอรี่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู สตรอเบอรี่ดิฉันมาเยอะเลย เอ้ย thank you ลูก thank you ลูก ดู herb ดิฉัน ใครอยากได้พาสลีย์มาเอานะคะ นี่แล้วก็อะไรนะ ผักแพ้ว โอ้ย <laughs> ดูไว้นี่ดิฉัน สลัดดิฉันก็มาค่ะ มา มาชมสวนกัน นี่ดอกอันนี้ก็มาแล้ว ดู vineyard ของดิฉันก่อนค่ะ เริ่มหนาแล้วเด้อ เริ่มหนาแล้วนะเพื่อนๆ เริ่มหนาแล้วนะคะนี่เริ่มหนาแล้วนะ นั่งได้แล้วตรงนี้ มา กุหลาบนี่ยังงอนแง่น แต่ดารู้สึกว่ามัน dry นะคะ เพราะว่ามาดาไม่อยู่ตอนดาไปฝนตก โอ้ยอีดอกสีขาวโน้นมันมาเองนะคะ อันนั้นน่ะนกพามาให้ มาชมสวนวันนี้ ชมสวนโอ้ยอันนี้ก็เริ่มมาแล้ว มาค่ะ happy girl ดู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  ดู <laughs> สวนดอกไม้ดิฉันแต่ไอ้ไอ้ไอ้ poppy อันนี้นี่ดาต้องเช็คเขาแล้วค่ะ เพราะว่าปกติเขาจะสูงมากเขาจะสูงเหมือนไอ้ต้นนี้เลย แต่วันปีแต่ปีนี้ทำไมมัน มันเตี้ยอย่างนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันโดนแย่งซีนอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาเช็คอ้าวดูขี้แมว ดูอุ้ยลูกเขาแบบสูงมากดูเขาเป็นดอกไล่ตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ มาจนถึงตรงนี้เนี่ย แล้วมันดีมากเลยนะ มันได้แออเอาอะไรนะคะ มันเรียก butterfly เข้ามาได้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยแล้วเขาจะเป็นดอกเป็นช่อยาว โอ้โห สุดยอดมาก ดูค่ะ ความงาม ชีสเพื่อนๆ ดู ดูดูดูความงามของสวนดิฉัน โอ้ย หนูน่ารักมากลูกๆจ๋าลูกๆของแม่ ดูน้ำนก <laughs> ไม่อยู่บ้าน ลูกๆทั้งหลายอดน้ำกันหรือเปล่าเนี่ย ยังมีให้มีหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร นี่ที่นั่งของดิฉันค่ะ ที่นั่งสงบสวนสงบ เริ่มสงบจริง ๆ แล้วเพราะว่าอะไรนะ <laughs> ต้นไม้มันงอกนี่นี่เพื่อนๆมาดู bee bee ดูดูดูตัวเบ้อเร่อเลย หลายตัวเลยค่ะ เขาเข้าไป เอ้ยนั่นน่ะ แล้วนู่นน่ะนู้นตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม <laughs> สวยเชียว โอ้ happy girl happy girl มา นี่ นี่ดอกอันนี้ก็สวย ชมสวนนะคะวันนี้ ชมสวน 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 โอ้โห มันหน้าร้อนนะชอบอย่างนี้ค่ะว่าที่เนี่ยมันมันแบบว่ามันหนา มัน thick เนาะแอปเปิลนี่ปีนี้ไม่รู้จะไงแต่ไม่ค่อยได้กินมันหรอกเพราะว่ามันร่วงแต่ดาเอาไปนี่นะคะ juice เนี่ยต้นอันนี้ค่ะ ถ้าใครอยากได้ขอดามานะน่ะดามีเยอะอยู่ค่ะ แบ่งให้ได้ แล้วก็ไอ้สีม่วงนั่นก็เหมือนกัน นี่ดารออันนี้ค่ะ รอไอ้อะไรนะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้เดี๋ยวเขาจะมาแล้วดอกเขาใหญ่มากสวยมากโอ้ยอันนี้ดูค่ะเพื่อนๆอีตัวเนี้ยดูต้นต้นไออะไรนะดูก้านเขาสิก้านเขานิดเดียวนะดูดอกเขาสิกระจิกลิกน่ารักดาคิดว่าดาปลูกผิดโซนแล้วโอ้หนุนสีขาว ดาคิดว่าดาปลูกผิดโซนแล้วเพราะว่าอะไรไอ้พวกนี้บังเขาหมดเดี๋ยวดาจะตัดไปใส่แจกันค่ะ ช่วงหน้าร้อนนี่ก็คือว่าอะไรนะประหยัด ประหยัดอันนี้ได้มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะประหยัดค่าดอกไม้ได้เยอะเลยเพราะว่าดาก็จะมานี่ค่ะเก็บเกี่ยวในสวนเนี่ยค่ะเล็ม <laughs> เล็มเล็กผสมน้อยใส่เข้าไปแต่งเข้าไปมันก็สวยอู้ต้นฟิกดาไม่ค่อย happy เลยตรงโน้น เดี๋ยวดาจะค่อยไปดูทีหลัง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ เนี่ยกุหลาบเนี่ย เดี๋ยวต้องแต่งค่ะแต่งอีกหน่อยนึง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ต้นฟิกดาปีนี้ดารู้สึกว่า ไม่ทราบว่ายังไงนะคะเขาร่วงหมดเลยแต่อันนี้เนี่ยไอ้ไอ้ลูกใหม่มา แต่เดี๋ยวมาดู tomato ดาเพราะว่า ดานี่ไว้ โอ้ tomato นี่ดาไปซื้อไอ้เพื่อนที่อยู่ในทาง Facebook อะค่ะโพสต์ขายโอ้ยต้นสูงเลยลูกว้าวเพื่อนๆค่ะ กูสเบอรี่ ลูกสาวแม่ หนูโตเยอะมากตอนแม่ไปเฮ้ยแม่ไปอาทิตย์เดียวเองนะลูก <laughs> ทำไมหนูโตขนาดนี้ดูสิอือหือกูสเบอรี่โอ้ยราสเบอรี่ ราสเบอรี่ก็เป็นลูกแล้วค่ะเพื่อนๆขาดูดูอุ้ยทำไมนางเร่งเป็นลูกกันเนาะนี่ ทำไมนางเร่งเป็นลูกดูสิเน่าแล้วก็มีโอ้โหแม่ไม่อยู่แค่นี้แล้วนี่เลยจ้ะเพื่อนๆดิฉันเขาพิศวาสกันมาก crab apple และต้นนี้คือเป็นพันธุ์ที่แบบว่าอร่อย quince เนี่ยมันออกดอกแล้วร่วงหมดค่ะแต่ว่าเหลือลูกหนึ่งที่ดำมองเห็นอยู่นะ โอ้ยดูค่ะดูความดกของนาง ใครชอบกูสเบอรี่เนี่ยนะคะดาบอกว่าปลูกเถอะค่ะ ปลูกง่ายแล้วก็กินง่ายถ่ายคล่องดูราสเบอรี่ดาเขาก็ออกลูกเดี๋ยวดาต้องมาเล็มแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ fig เนี่ยเหมือนอากาศเขาสะดุ้งสะดุ้งยังไงไม่รู้ อืม โอ้ happy อ่ะชมสวนชม vineyard ของดา <laughs> แล้ว vineyard ข้างบ้านนู้นที่อยู่ฝานั่นเป็นของบ้านข้างบ้านโอ้ต้นนี้ก็งามมากดู ไป เออเหอะ นี่ความสุขอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะความสุขอยู่ในบ้านเลยไม่ต้องไปไหนแล้วแต่ไปเที่ยวมางวดนี้ดาบอกได้เลยว่าโอ้โหดาสุขมากเลยค่ะ วันนี้มานะคะดาบอกว่าเลยว่าโอ้โหมันสุขมากจริงๆอะแบบสนุกสนาน น่าอยากให้เพื่อนๆมาดูอันนี้แต่ชอบอันเนี้ย <laughs> เขาน่ารักอ่ะ เขาหน้าตาเหมือนไอ้ตัวไอ้จิกาโร่ที่บ้านเราที่ไอ้ตัวตลกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนั่นน่ะแต่ชอบมากเลยนะดูดิ เนาะ แล้วปลูกไว้นะ เดี๋ยวเม็ดเขาร่วงเดี๋ยวเขาก็เกิดอีก อันเนี้ยง่าย ง่ายมาก <laughs> ดูหอมหรือกระเทียมก็ไม่รู้ ไป ว่าแล้วก็ไปค่ะเพื่อนๆ ไป bye bye กับสวนดาค่ะ ไป happy กันนะคะ ส่งความอ่าอะไรนะ ส่งพลังงานดีๆ มาให้ทุกคนนะคะ รับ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 นะ รับรับ bye bye ไปจบตรงไหนดีเอาไปจบตรงนี้ดีกว่าดาชอบ <laughs> bye bye เพื่อนๆ Have a good day.